โอ้โห หัวเงาวับเลย <laughs> ไปตัดผมครับ โกนผมเองแล้วลืมลืมใส่ไอตัวหวีปัตเตอร์เลียน ปกติผมจะใส่ เบอร์ประมาณแบบหนึ่งครึ่งไง ไถแบบให้มันแบบมี มีรากผมนิดนึง อันนี้แม่งแบบสั้นเงาเลย วันนี้ก็เมนูเดิมครับ เนื้อพิคันย่า ยังติดใจอยู่ ยังติดใจอยู่ นี่ครับ วันนี้มาแบบว่าเต็มครบเครื่องเลย มีเนื้อพิคันย่าแมคโครเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงเกลือพริกไทย อันนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะที่จริงอ่ะ เป็นแบบใบไทม์ครับ เพราะว่ามีโรสแมรี่อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็จะใส่ๆรวมๆไปแล้วก็กระเทียม เนย เนยเค็ม อันนี้เป็นเนยแท้นะครับ แล้วก็ อะโวคาโด เห็นไหมกินเป็นแบบว่า fat เลย มื้อนี้ full fat เลยนะครับ เนื้อจากมัน เนยอะโวคาโด เอาจริงนะเมนูสเต็กเหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรเอาไปจี่ในกระทะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีมี detail ของมันนะ อย่าง ไอเนื้อพิคันย่าเนี่ย หรือเนื้อสเต็กอื่นๆก็ตามนะครับ คือ มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่อย่างเช่นแบบการที่แบบเอาออกมาจากตู้เย็นอย่างเงี้ย เราต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อน อย่างอย่างเงี้ยนะครับ พอทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเสร็จก็ ต้องเอา ทิชชู่มาซับน้ำก่อน เพราะว่าเวลาที่ลงกระทะอะครับ ถ้าแบบเวลาบางทีเอาออกมาจากตู้เย็นมันเย็นอย่างเงี้ย แล้วไปชู่ในกระทะเลยอะมันมันกับน้ำแม่งตีกันแบบกระเด็นกระดอนปุ๊บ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  <laughs> โหอันนี้จะแบบว่ามันค่อนข้างเยอะนะ เกือบ เกือบจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้ออีกหกสิบ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมไดเอทแล้วมากินแบบนี้ กินเป็นแบบกินมันกินอะไรอย่างเงี้ย นะหลายๆคนอาจจะเห็นก่อนหน้านี้ที่ที่ผมพกข้าวกล่องกินใช่ป่ะ เออเดี๋ยวผมจะเล่าวันนี้ให้ฟัง อ่า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่น้ำมัน ผมใส่ น้ำมันใส่เกลือบางทีก็ใส่เกลือก่อน บางทีก็น้ำมันก่อน อืมก็ ถูถู เนื้อพิคันย่าเนี่ยคือเวลาย่างอ่ะต้องเอาตัวฝั่งที่เป็นมันอ่ะไปเซียเออให้มัน ให้มันมีความแบบว่า เกรียมเกรียมระดับหนึ่งมันจะอร่อยครับ ผมเองเนี่ยผมก็ทดลองมาหลายครั้งมากเลยนะ เรื่องการย่างสเต็กอะไรเงี้ย ชิ้นชิ้นหนึ่งอ่ะ ผมพบว่าชิ้นหนึ่งนะประมาณแบบสองร้อยกรัมอ่ะ ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม มันจะไม่หนาเกินครับ อันเนี้ยให้ดู นี่นิ้วข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งของผมเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่ง อันนี้ไม่น่าถึงนิ้ว ไอ้อย่างเงี้ยจะ ย่างค่อนข้างง่าย เพราะว่าลงปุ๊บข้างละประมาณ สามสิบ วิถึงนาทีนึง แต่ถ้ามันแบบตัดมาหนาๆอย่างเงี้ย ต้องต้องใจเย็นๆ ไฟย่างแบบไฟอ่อนๆเลย ไฟแบบ ค่อยๆ ให้ข้างนอกมันแบบว่าไม่ไม่ได้เกรียมเร็วอ่ะ อันนี้ผมจะใช้ไฟแรงให้แบบว่ากระทะมันร้อนแป๊บหนึ่ง ก็น้ำมันออกมาพอสมควรเลย น้ำมันเนี้ยผมไม่ได้ทิ้งนะ เอามาแบบทอดไข่ต่อ กลิ่นมันจะหอมมากครับ เดี๋ยวเปิดดูดควันแป๊บนึง เอาละครับ อันนี้ก็เบาไฟลงนิดนึง จากนั้นเนี่ยก็จะ ย่าง เอาลงไปย่างพร้อมกัน ครับ เนยเนยกับพวกไอเนี่ยครับ โรสแมรี่เนี่ยผมจะใส่ตอนกลับด้าน แล้วก็กระเทียมนี่ก็จะจะย่างหลังจากที่เอาเนื้อขึ้นแล้ว อ่า ก็ไม่ต้องไปกลับอะไรมันนะครับ ปล่อยไว้ประมาณนาที นาทีหนึ่ง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบประมาณแบบนาทีครึ่งด้วย สูตรเดิมเลย เนยประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่ง อ่า เอาละ ก็กลับด้านครับ พริกไทยเนี่ยผมใส่ทีหลังนะ โอ้กลิ่นมาแล้วครับ นี่ครับก็พยายามกลับกระทะให้แบบ ตัวเนื้อมันเคล้ากับเนยนะ กระเทียมแล้วก็โรสแมรี่ครับ อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยดีกว่า ระหว่างนี้นะครับที่รอพักเนื้ออยู่ ทำแพนเค้ก มีของคาวแล้วต้องมีของหวานด้วย อ่านี่ก็ใส่เวย์ครับ นี่เขา ส่งมาให้เป็นสปอนเซอร์ผม เวย์แพนเต้ อืม โอเคสกู๊ปหนึ่ง ถ้าใครไม่มีเวย์พืชกับเวย์อะไรก็ได้นะครับใส่เวย์สกู๊ปหนึ่ง แล้วก็ ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตนะผมผมไม่ได้ใช้พวกแป้งไอ้นี่นะแป้งทำแพนเค้กอะไรเงี้ยผมใช้ข้าวโอ๊ตปั่นเลย ข้าวโอ๊ตสองช้อนพูนๆ แล้วก็ ยาหวานสองซอง ครับ ที่ต้องใส่หญ้าหวานเพราะว่า มันมีข้าวโอ๊ตด้วยนะครับ มีข้าวโอ๊ต เดี๋ยวมันจะไปดูดความหวานจากเวย์ออกหมด แล้วก็ ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็อันนี้ครับ น้ำไซรัปหล่อฮังก๊วย ประมาณฝาหนึ่ง โอเค อันนี้ไม่ถึงฝาด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปั่นครับ เวลาปั่นแบบเนี้ยผมจะ เขย่าเขย่านิดนึง แล้วก็เอาช้อนอ่ะ เอาช้อนอ่ะกวาดกวาดที่มันติดอยู่ตามขอบพวกนี้เพราะว่าตัวผงเวย์ มันมันจะกระเด็นไปติด คือถ้าเครื่องปั่นใครดีๆหน่อยก็มันน่าจะละเอียดเลยแหละ แต่ว่าเนี่ย มัน มันจะเป็นแบบเห็นไหม ผงแบบ ยังไม่ละเอียดต้องให้เนื้อมันเนียนแบบมิกซ์กันไปเลยครับเนี่ยเอาช้อนขูดขูดคนๆมาอันนี้ทำเมนูแพนเค้กให้ดูนะครับ แพนเค้กเนี่ยใช้ใช้ไฟค่อนข้างจะเบานิดนึงนะเนี่ยผมใช้ไฟแค่แบบวงข้างในอย่างเงี้ย อ่า เพราะว่าไฟแรงมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วก็เหมือนเดิม เนย เนยรับจบแต่ว่าใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ประมาณเหมือนนิ้วนึงอ่ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะออกเค็มนะครับ อันนี้เป็นเนยเค็ม เนี่ยผมจะใช้เนยเป็นหลักนะ เนี่ยข้อดีของการกินแบบ high fat อ่ะ มันกินแบบพวกแบบของมันๆ กินน้ำมันอะไรพวกนี้ได้โดยที่แบบ สบายอ่ะ เออ กิน กินน้ำมันได้ เหมือนคนที่ชอบกินแบบไดเอทแบบ high carb อ่ะ เขาก็จะกินแป้งได้แบบโคตรเยอะมาก อ่ะ ทำสองแผ่นพอ เอาแผ่นใหญ่ๆหน่อย อืม วิธีสังเกตเวลาแบบแพนเค้กมันจะเซตตัวหรือยังสุกหรือยังนะครับ ฟองฟองอากาศมันจะขึ้นมาบริเวณด้านบน เนี่ยฟองอากาศมันจะค่อยๆขึ้นมา ผมจะใช้วิธีการแบบว่าลองเขย่าเขย่าอย่างนี้ดูก่อน อ่าถ้าถ้าเกิดว่าแพนเค้กมันยังไม่เซตตัวเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเหมือนน้ำน้ำอ่ะกระเพื่อมกระเพื่อมแต่ถ้ามันเซตตัวแล้วมันก็จะล่อนไปทั้งแผ่นเลย อันนี้ต้องแบบรออีกนิดนึง อ่ะเริ่มมีฟองอากาศขึ้นขึ้นมาแล้ว เนี่ยแล้วก็ผมจะลองแบบ ล่อนๆเขย่าเขย่าอย่างนี้ดูโอเคอย่างเงี้ยมันมันก็เซตตัวระดับหนึ่งแล้ว ฟึบ นี่ตักมาแล้วก็พลิกไปฟับ ประมาณนี้ครับ เป็นแบบเมนูง่ายๆเลยนะอาหารเช้าถ้าแบบว่าวันไหนผมคิดไม่ออกจริงๆก็จะเนี่ยแหละครับแพนเค้กแล้วก็กินพวกแบบสะโพกไก่บ้างไข่ดาวอ่าอย่างเงี้ยนะครับจบมื้อแรกอย่างที่ผมบอกตอนนี้ผมกินสองมื้อมื้อนึงก็จะค่อนข้างมีปริมาณอาหารค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะเป็นเบสตัวโปรตีนกับไขมันนะครับที่ผมกินอยู่ตอนนี้นี่ให้ดูครับเสร็จเรียบร้อยเมนูมื้อแรกวันนี้นะครับเนื้อพิคันย่า อันนี้ก็ชิ้นละสองร้อยกรัมนะครับสองชิ้นสี่ร้อยกรัม แล้วก็มีกระเทียมนะครับแล้วก็อะโวคาโดลูกหนึ่ง อะโวคาโดเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ค่อยเหมือนอะโวคาโดที่นำเข้านะครับมันจะมีแบบรอยด่างๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เรากินเอาประโยชน์มันครับ ส่วนนี้ก็เป็นแพนเค้กนะครับที่ใส่ข้าวโอ๊ตใส่ข้าวโอ๊ตสองช้อนแล้วก็มีไข่ไก่กับเวย์โปรตีนสกู๊ปหนึ่งความหวานก็ใช้สารให้ความหวานกับ น้ำไซรัปหล่อฮังก๊วยครับกาแฟดำ ส่วนซอสนะครับที่บางทีช่วงนี้ผมมีกินก็ใส่ตัวนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็แจ่วในอันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวนะส่วนนี้แจ่ว แล้วก็อันนี้เอาไว้ใส่อะโวคาโดนะครับก็เป็นแบบสูตรที่ลดตัว น้ำตาลและก็ไขมันลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยว่าจะเสิร์ฟใส่เขียงนะครับแต่เขียงเนี่ยต้องเอาไปล้างไปตากแดดมั่งไม่งั้นมันสกปรกนะครับมีเชื้อราวันนี้ก็เลยแบบเออเสิร์ฟใส่จานอย่างนี้ดีกว่า มาชิม อืมกินเปล่าๆอร่อยเหมือนเดิม บางคนอาจจะสงสัยว่า ไม่กินผักเลยเหรอผักอยู่ไหน ผักเนี่ยผมกินนะครับผักผมกินแต่ว่ากินไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินแบบโอ้โห กินผักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจานอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ตัวผักเนี่ยผมพูดจริงๆนะคือผมเป็นคนที่ขับถ่ายทุกวันนะครับตรงเวลาด้วย ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยผมไม่บอกอย่างนี้ เรื่องผักอะครับ ถ้าเราอยากได้วิตามินครบๆจริงๆนะเลือกกินวิตามินเสริมเอาดีกว่านะครับผักเนี่ย สำหรับผมนะผมผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบว่าบอกว่าเฮ้ยคนกินผักเยอะๆไม่ดีนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า ตัวสารอาหารนะครับตัว แต่ตัวสารอาหารหลักนะครับ macronutrient เนี่ยมันประกอบไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันใช่ป่ะหลักๆอ่ะ ตัวผักตัววิตามิน phytonutrient เนี่ยมันเป็นไมโครอ่ะเป็นระดับรองลงมาไม่ไม่ได้ต้องการแบบกินเยอะๆเป็นกิโลเพื่อที่จะแบบโอ้โหกินเพื่อให้ได้วิตามินอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมกินผักเพื่อที่จะไป ไปชะลอตัวน้ำตาลที่มันเข้าในร่างกายให้มันอิ่มนานๆเพราะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรากินใช่ป่ะสมมุติเรากินแป้งน้ำตาลมันพุ่งมากๆแล้วพอน้ำตาลมันดิ่งลงเราจะหิวเออเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้กินผักอ่าเพื่อให้เพื่อให้ให้มันอิ่มท้องเพื่อให้มันชะลอตัวน้ำตาลในร่างกายนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ไดเอทที่ผมกินเนี่ยบางมื้อมันก็จะแบบมีผักค่อนข้างน้อยอ่ะอย่างอย่างมื้อเนี้ยผมรู้ว่าผักมันน้อยผมเลยใส่กระเทียมมาใส่ตัว ตัวฟักทองมาฟักทองนึ่ง เพื่อที่ทำให้เราอยู่ท้องด้วยนะครับสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ไดเอทแล้วมีปัญหาหิว แบบกินแล้วหิวง่ายเอออิ่มแป๊บเดียวนะครับถ้าเกิดคุณกินผักได้หรือกินอะไรที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติอย่างเงี้ย คุณจะอิ่มท้องมากขึ้นโดยที่ ร่างกายไม่ได้รับตัวสารอาหารหรือพลังงานเยอะเพราะว่าพวกเนี้ยอย่างฟักทองเนี่ย คาร์โบไฮเดรตน้อยมีไฟเบอร์อืม เวลาที่เรากินผลไม้เขาถึงบอกว่าให้กินทั้งลูกได้ยิ่งดีนะครับให้กินได้ทั้งลูกยิ่งดีเหมือนสัตว์อะสัตว์ที่ส่วนใหญ่กินพวกผลไม้เงี้ยเราเคยเห็นพวกลิงกินใช่ไหมบางทีมันกินไปทั้งเปลือกเลยนั่นแหละครับตัวที่มันจะไปชะลอตัวน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้อ่าแต่ว่าเอ่อเราเนี่ยไม่ได้กินผลไม้แบบนั้นบางคนกินผลไม้กินเป็นแบบว่า ไอตัวน้ำมันอย่างเดียวมันก็ได้แต่น้ำตาลเข้าไปเพียวๆตรงๆเลยครับไม่มีตัวไฟเบอร์ไปชะลอตัวระดับน้ำตาล อืมระหว่างที่ผมกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า จากที่ผมปกติเนี่ยผมกินนับแคลนับสารอาหารทำอาหารกล่องไปข้างนอกเงี้ยแล้วทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนมากินอย่างนี้ทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนมากินวันละสองมื้อนะครับมีเพื่อนๆถามผมในคลิปแรกคือเออในในคลิปที่แล้วเขาก็สงสัยว่าแบบเอ๊ะตกลง อะไรยังไงเนี่ยตอนแรกบอกไดเอทสักพักบอกนับสารอาหารนับนู่นนี่นั่นอ่ะผมอธิบายอย่างนี้ในคลิปนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเนี้ยที่ผมกินอยู่เนี่ย ผมไม่ได้นับหรอกว่า เวกี่แคลแต่ผมรู้ว่าเวสกู๊ปหนึ่งแค่เนี้ยผมไม่ได้นับหรอกว่าเนื้อพิคันย่าสองร้อยกรัมกี่แคล แต่ผมแค่ มีตัว ตัวมาตรเกณฑ์วัดว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผมควรกินเนื้อควรกินโปรตีนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เออผมก็เลยสอนวิธีการคำนวณโปรตีนเพื่อเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักอย่างเงี้ยแล้ว กลัวกลัวการกินมากเลยไปกินโปรตีนแค่วันหนึ่งเนื้อสองขีดกินแค่วันหนึ่งชิ้นหนึ่งแค่นี้มันไม่พอเออผมก็เลยสอนวิธีการหาว่าวันหนึ่งเนี่ย ต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่เออเพื่อที่จะเป็นเบสหลักเพราะว่าทุกไดเอทมีโปรตีนเป็นตัวยืนพื้นนะครับส่วนตัวแป้งตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ไลฟ์สไตล์บางคนออกกำลังกายเยอะเป็นนักกีฬาก็ต้องกินคาร์โบไฮเดรตเยอะ ที่ผมเปลี่ยนไดเอทมากินแบบนี้เพราะว่าช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ผมมาเล่นแบบ calisthenics bodyweight เนี่ยผมก็นั่งดูคลิปหาความรู้ในใน YouTube เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายเนี่ยนะผมก็ไปเจอช่องหนึ่งนะครับเขาชื่อช่องว่า K K เว้นวรรคแล้วก็ B O G E S นะครับอ่านว่า K Box หรือว่า K Boges อะไรไม่รู้แหละเขาก็เป็นแบบสาย calisthenics เออแล้วก็ผมก็ไปดู เรื่องของการกินของเขาเอ้ยมันน่าสนใจมากคือเขาสรุปคลิปไว้ในสองนาทีเลยว่าเขากินแบบไหน ปรากฏว่าเฮ้ยผมไปดูคือเขากินวันละสองมื้ออ่าผมก็แบบเฮ้ยกินวันละสองมื้อเองเหรอกูกินตั้งสี่มื้อ อืม ทีนี้กินวันละสองมื้อผมก็ไม่ได้แปลกใจเลยหรอกเว้ยเพราะว่ามันก็มีคนที่ทำ ไอ เอฟ กินวันละมื้อกินวันละสองมื้อแหล่งคนทั่วไปก็กินวันละสามสี่มื้อใช่ป่ะ นักเพาะกายนักเอ่อ พวกที่แข่งขันอย่างเงี้ยเขาก็กินวันละห้าหกเจ็ดมื้อทีเนี้ยผมก็ดูเขาสอนไปผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากเลยคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้มานั่งชั่งนั่งนับแคลอะไรหรอกนะแต่ว่า หลักๆที่เขากินเนี่ยคืออาหารที่มันมีเบสเป็นโปรตีนเขาก็กินพวกเนื้อ เนื้อแดงเนื้อปลาเนื้อไก่อะไรเขากินหมดแล้วก็อาหารที่เขากินเนี่ยมันก็จะมีตัวผักตัวไฟเบอร์ตัววิตามินบางทีเขาใส่เบอร์รี่ใส่อะไรแบบคือ mix รวมไปเลยอืม ผมแบบอืม เออ มันกินแบบนี้มันก็หุ่นดีได้นี่หว่าก็ผอมได้นี่หว่า แต่สิ่งที่มันมันยังค้านความเชื่อผมนะคือเฮ้ยถ้ากินอย่างเงี้ยเอาหลักตามความเป็นจริงนะ เออเอาหลักที่ผมเชื่ออยู่ณตอนนั้นนะว่า calorie deficit กินอย่างเงี้ยทั้งปีระบบเผาผลาญเออระบบเผาผลาญมึงแบบร่วงแน่นอนมีปัญหาแน่นอนแต่ไม่เออแต่ไม่เว้ยคือรูปร่างเขามันค้านกับความเชื่อผมอะผมเลยแบบว่าเฮ้ย เอ่อ เรื่อง calorie deficit นี่มันมันยังไงวะคือทำไมวะบางคนมันแบบมันนับแคลแล้วอยู่ๆมันก็แบบ มันถึงไม่ได้ผลว่ามันจะต้องแบบเอ้ยมาปรับเพิ่มปรับขึ้นปรับลงอืมผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะผมต้องหาความรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมละเออผมก็ไปหาหลักฐานเว้ยก็ไปเจอหลักฐานเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่กินแล้วไม่นับแคล ว่ามันเป็นยังไง ในช่องของคนไทยที่ผมหาความรู้แบบว่าค่อนข้างจะลึกหน่อยนะมีช่องหมอคุณหมอจิรรุตนะครับ คุณหมอจิรรุตสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานของ ระบบเผาผลาญในร่างกายการทำงานของสารอาหารแต่ละตัวที่มันเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับเขาก็พูด เอ่อเขาก็พูดเกี่ยวกับว่าเฮ้ยจริงๆร่างกายเราไม่ได้ทำงานเป็นระบบปิดหรือเรื่องของตัวเลขอย่างเดียวนะครับ มันมันค่อนข้างลึกมากเลยอ่ะผมก็ยังเอามาเอามาสอนเอามาอธิบายได้ไม่ถูกแต่ผมเริ่มเข้าใจ concept แล้วว่าอ๋อจริงๆการที่เราจะเคลียร์ไขมันสะสมในร่างกายเนี่ยนะครับมันจะต้องปรับอาหารปรับรูปแบบสารอาหารใหม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบนับแคล อ่ามันก็ทำให้ผมคิดว่าเออ จริงๆมันก็ดูไม่ยุ่งยากนะอย่างตอนที่ผมสอนเรื่องของการคุมอาหารเรื่องของโภชนาการอะไรเงี้ยแรกๆในช่องผมผมไม่ได้มาสอนแบบ calorie deficit คุณต้องติดลบคุณต้องชั่งอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันทำให้สำหรับคนทั่วไปอ่ะ พอมันมองอ่ะสมมุติอย่างเพื่อนผมมาถามเงี้ยว่าเฮ้ยจะลดน้ำหนักยังไงมันต้องไปนับแคลนะนับอนุตัวนี้ต้องทำให้ร่างกายติดลบ deficit อะไรเงี้ยมันมันมันฟังแล้วมันแบบ นึกออกป่ะมันฟังแล้วมันแบบโอ้ คือยากอ่ะเออพอมันยากก็ไม่อยากทำนึกออกไหมมันมีทั้งเรื่องออกกำลังกายอีกไหนเรื่องคุมอาหารต้องมากดตัวลงตัวเลขอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเว้ยเออหลังจากที่ผมฟังช่องหมอจิรรุตเนี่ยผมก็ ลองมาปรับ เรื่องของอาหารที่กินมากขึ้นผมกินข้าวน้อยลงผมกินพวกแบบข้าวสวยเนี่ยน้อยลงมากเลย สามสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมากินแต่อย่างเงี้ย เบสก็คือถ้าเกิดว่าผมกินไม่ค่อยอิ่มผมก็จะเลือกพวกเนื้อแดง ถามว่าทำไมกินพวกเป็นเนื้อแดงนะครับมีคนถามผมในในในคลิปก่อนที่ผมไปกินชาบูอ่ะอยากให้พูดเรื่องเนื้อวัวคือในเนื้อวัวเนี่ยสำหรับคนที่ออกกำลังกายมันมีครีเอทีนนะครับมีครีเอทีนแล้วก็ไอ้พวกวิตามิน บี หก บี สิบสอง ตัวนั่นตัวนี่อะไรเงี้ยค่อยไปหาอ่านเอาอ่ะมันมีประโยชน์มากมายแต่หลักๆที่ผมกินเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเนื้อแล้วก็เนื้อแดงอ่ะนะครับ มันเป็นมันเป็นโปรตีนที่เรียกว่า slow digesting slow digesting คือดูดซึมช้าอ่าดูดซึมช้าย่อยช้า อาจจะเอาไปเปลี่ยนเป็นอะมิโนไม่ไวเท่าพวกแบบเนื้อไก่เนื้อปลา เพราะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในระดับการแข่งขันที่จะต้องแบบสังเคราะห์โปรตีนตลอดเวลาเหมือนเหมือนนักเพาะกายอย่างเงี้ยเรากินพวกเนื้อบ้างก็ได้ กินเนื้อหมูบ้างก็ได้ แต่ถามว่าทำไมผมถึงมากิน ตัว ตัวเนื้อทุกแบบที่กินตอนนี้ก็คือกินแบบ สันในหมูสันคอสันสะโพกอ่ะเนี่ยเนื้อพิคันย่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะไดเอทอะหลักๆมันต้องเป็นอะไรที่ทำแล้วมันเป็นไลฟ์สไตล์ได้เออผมเป็นคนที่ชอบกินอย่างนี้ใช่ป่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้พอเราแบบจะไดเอทกี่ทีอยากจะผอมกี่ทีก็ต้องแบบไปจบที่อกไก่อกไก่อกไก่อะเป็นเหมือนกันไหมรู้สึกเบื่อไหม รู้สึกว่ามันแบบ กินอกไก่แห้งๆเงี้ยเดี๋ยวก็กินกินแต่ไก่แล้วเออผมก็เลยแบบเฮ้ยลองลองศึกษาเรื่องนี้ดูก็นั่นแหละครับก็ไปฟังช่องคุณหมอจิรรุตแล้วก็ก็มีอีกหลายๆเพจเลยแล้วก็ช่องต่างประเทศก็มีแล้วก็มีช่องนึงที่เพจนึงที่กำลังเขียนเรื่องนี้ก็ เพจเล่นกล้ามอย่ามโนอ่าอันนั้นเขาก็ พูดถึงเรื่องแบบฮอร์โมนของระดับการแข่งขันด้วยแต่หลักๆเนี่ยเขาเขาก็มาเขียนเรื่องนี้แหละเรื่องที่ให้กินเป็น high fat แล้วก็ high protein นะครับ ส่วนตัวที่ผมกินมา สามสัปดาห์นะ ผมกินอย่างเงี้ยมาจะเดือนนึงแล้วรู้สึกว่า มันสบายมากเลยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินข้าวนะพวกแบบเครื่องปรุงพวกนี้ที่มันเป็น carb เป็นน้ำตาลเนี่ยเรากินได้นะครับคือเนี่ยแตะแตะจิ้มจิ้มได้สบายเลย อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเรากินข้าวเรากินขนมปังกินแป้งกินอะไรกินแป้งเยอะนะครับตัวตัวแป้งเนี่ยที่ที่ผมบอกว่าเฮ้ย คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันคือ game changer มันคือตัวตัวเปลี่ยนเลยสำหรับคนที่จะเพิ่มกล้ามหรือว่าลดไขมันเนี่ยเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นตัวที่ กินเข้าไปเนี่ยแล้วร่างกายจะจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับแล้วก็จะมีตัวฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะพาสารอาหารเข้าไปเก็บในร่างกายชื่ออินซูลินนะครับแต่ผมไม่ได้บอกเลยนะว่าเฮ้ยกิน carb ไม่ดีฮอร์โมนอินซูลินมันทำให้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมทดลองดูว่าเฮ้ยกินกินอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงเฮ้ยปรากฏว่าผมควบคุมน้ำหนักได้เออผมเริ่มแบบคุมอาหารได้ไอ้กล้ามเนื้อผมเริ่มแบบเออเริ่ม lean ไว้แบบมีเส้นเลือดขึ้นมีอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำหนักก็แบบไม่ไม่ได้ลดจากเดิมแต่ condition ร่างกายเฮ้ยมันโอเคแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มนานขึ้นไม่ต้องกินจุกจิกบ่อยระหว่างวันผมไม่รู้สึกง่วง ไม่รู้สึกง่วงแบบน้ำตาลไม่ได้ shoot ขึ้นจนแบบว่าโอ้โหนั่งทำงานไม่ได้ง่วงนอนตลอดเวลาหรือแบบต้องมากินแป้งกินอะไรแบบบ่อยๆเออผมรู้สึกว่าผมชอบแบบเนี้ยกินสองมื้อต่อวันแล้วจบเลยแบบเนี้ยมันสบายนะครับคือไม่ได้ตั้งใจทำเป็น ไอ เอฟ นะแต่ว่าคือมันก็มันไม่ค่อยหิวแล้วกันตื่นมาบางทีอย่างอย่างผมตื่นมาสิบโมงใช่ไหมกว่าจะกินก็บ่ายสองบ่ายสามบางวันก็เที่ยงบ้างบ่ายโมงบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วก็กินอีกทีนึงก็คือแบบสองทุ่มสามทุ่มแล้วก็สบายแล้วแต่มื้อดึกเนี่ยมื้อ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 ที่สองนะครับผมก็จะมีตัวคาร์โบไฮเดรตอ่าบางทีเป็นแบบผลไม้เพราะว่าไม่ได้กินข้าวนะกินเป็นผลไม้แทนเพื่อที่จะเอาคาร์โบไฮเดรตบ้างแล้วก็ พวกวิตามินไฟเบอร์ที่แบบเป็นผลไม้ตามฤดูกาลของ ของบ้านเราอ่ะเออรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันสบายท้องกว่าเยอะ แทนที่แบบเออเราจะไปกินข้าวอย่างเดียวเราก็กินผลไม้กินผักกิน อันอื่นที่เป็นเป็นเป็น carb แบบหมุนเวียนกันไปเออผมก็เลยแบบเนี่ยก็เลยมาปรับเป็น ไดเอทอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสบายมันสบายกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็เฮ้ยเรื่องเรื่องเนื้อเนี่ยผมบอกให้นะว่า มันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไดเอทอย่างเงี้ยแบบแพงแน่เลยเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแบบพอๆกับซื้อข้าวข้างนอกทั่วไปเลย นะอย่าง ถ้าเราจะกินประมาณเนี้ย วันหนึ่งวันหนึ่งมีสเต็กกินประมาณเนี้ยสามขีดสามขีดนี่เยอะนะสำหรับสำหรับผู้หญิงนี่คือแบบ โปรตีนต่อวันเนี่ยคือถ้าเป็นเนื้อเนื้อวัวอย่างงี้นะสามสี่ขีดคือพอแล้วโปรตีนพอทั้งวันแล้ว <laughs> คือเรียกว่าจานเนี้ยจานเดียวคือแบบโปรตีนถึงแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากกินแบบเนี้ยทุกวันนะครับผมลองคำนวณให้ว่าเนื้อพิคันย่าเนี่ย กิโลละห้าร้อยนะตอนนี้ห้าร้อย สัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งประมาณสองโลก็ พันหนึ่งพันหนึ่งต่ออาทิตย์ใช่ป่ะ สี่ สี่สัปดาห์ก็คือเดือนหนึ่งก็คือเดือนละ สี่พัน ซึ่งถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเคยกินกับข้าวทั่วไปข้างนอกเดือนละ แปดพัน เราเจียดเงินมาครึ่งนึงมากินอย่างเงี้ยแทนอย่างเงี้ย เออมันก็ได้เหมือนกัน สมมุติว่าเรากินทุกวันเนี่ยผมก็จะเอามาหารว่าอ่ะสัปดาห์นึงเรากินสองโลใช่ป่ะ ก็เอาสองมาหารเจ็ดก็จะเท่ากับสองร้อยแปดสิบกรัมต่อวันก็เกือบเกือบสามร้อยอ่ะอันนี้คือกินทุกวันนะถ้าเกิดว่ากินแค่หกวันพักวันหนึ่งก็จะได้ประมาณสามขีด สามขีดนิดๆอ่ะ สามจุดสาม ขีดอ่า คือกินได้สามารถกินได้ทุกวันนะครับแล้วอิ่มด้วยเออไม่ต้องแบบไปกินกับข้าวอย่างอื่นอะไรข้างนอกก็กินเป็นสเต็กกินเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดตอนแรกผมคิดว่าโหไดเอทมันต้องแพงแน่เลยคือจริงๆมันก็มีเนื้อแบบหลายเกรดหลายราคานะครับเราไม่ต้องกินแบบ แบบเนื้อพรีเมียมอะไรขนาดนั้นก็ได้แบบใครที่ใครที่อยู่ใกล้ตลาดก็เนื้อเขียงก็ได้นะครับ อืมก็นั่นแหละครับที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้คือส่วนตัวคือผมกำลังแบบทดลองกินไดเอทแบบนี้อยู่นะครับไดเอทจริงๆก็คือมันคือการควบคุมอาหารนะไดเอทไม่ได้แปลว่าลดน้ำหนักนะครับเอาจริงๆอ่ะ nutrition โภชนาการ and diet diet มันก็คือแปลว่าอาหารนั่นแหละ นะผมก็คือลองทดลองกินแบบนี้ดูก่อนเออแล้วผมก็จะแบบเออค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะผมก็ยังไม่เข้าใจกลไกที่ หลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปแล้วอ่ะแล้วมันจะเป็นเคมีอะไรยังไงในร่างกายซึ่งผมก็กำลังเรียนรู้อยู่เพราะว่าหลักเก่าศาสตร์เก่าที่ผมเคยทำมาเนี่ยมันก็คือเรื่องของการนับสารอาหารนับแคล นับโภชนาการอะไรต่อวันพวกนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมอยากจะหลุดออกจากตรงนั้นแล้วเออผมไม่อยากแบบมามานั่งชั่งอาหารหรือแบบว่ามาแพ็คข้าวจะลดน้ำหนักที่ต้องมานั่งแพ็คข้าวอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันมันน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์มันน่าจะอิสระได้มากกว่าแล้วก็คือแบบเวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็ joy ได้เต็มที่นะครับไม่ต้องรอวัน cheat day เพื่อเพื่อที่จะได้กินแบบเนื้อย่างติดมันอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้ผมได้กินเกือบทุกวันมันก็คือแบบ happy อ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทดลองกับตัวเองนิดหนึ่งนะครับถึงจะนำมาสอนได้เราต้องเข้าใจด้วยตัวเองก่อนว่าเออกินอย่างนี้แล้วร่างกายมันตอบสนองอะไรยังไงมันเป็นยังไงความรู้สึกมัน มันหิวไหมแรงมันตกไหมแล้วมันอยู่ท้องหรือเปล่าเออมันใช้เงินเยอะไหมอะไรเงี้ยเออผมก็ทดลองด้วยตัวเองแล้วถึงมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับก็ขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าเออ ทำให้แบบสับสนนิดนึงว่าเออก่อนหน้านี้กำลังทำเรื่องไดเอทมาแล้วอยู่ดีๆมาเปลี่ยนอะไรแบบอยู่อยู่ดีๆบอกไม่นับแคลอยู่ดีๆมากินเป็น high fat อะไรเงี้ยทำให้เพื่อนๆสับสนแล้วก็งงนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับก็ ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าหลักๆที่ผมแบบเออผมมามาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าผมไปเจออะไรมาผมได้ไปหาความรู้ใหม่ๆที่ผมไม่เคยเชื่อแล้วผมก็ต่อต้านมาตลอดว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นเรื่องของการนับตัวเลขนับพลังงานอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าผมอ่ะเปิดใจกับความรู้กับศาสตร์อะไรที่ผมไม่เคยรู้นั่นเองนะครับมันก็เป็นการค้านความเชื่อเดิมๆนั่นแหละนะครับแต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมจะบอกอีกทีว่าผมไม่ได้บอกว่าการนับแคลอรี่คือเรื่องผิดหรือวิธีการแบบนี้คือเรื่องถูกนะครับ ในฟิตเนสเนี่ย ในวงการฟิตเนสวงการโภชนาการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีความรู้หลายศาสตร์หลายแขนงนะครับอยู่ที่เราชอบแบบไหนอยู่ที่เราเราเข้ากับไลฟ์สไตล์แบบไหนที่มันทำแล้ว happy ทำแล้วเราทำได้ในระยะยาวนะครับอยากให้เอาไปทำแบบนั้นนะครับก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายวิธีการให้เราเอาไปใช้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งอีกอีกหนึ่งวิธีการที่ผมได้เรียนรู้ณปัจจุบันและผมก็กำลังทำอยู่แล้วก็มีความสุขดีนะครับเลยเอามาแชร์ให้ฟังนะโอเคเนื้อเย็นหมดแล้วยังไม่ได้กินนาทีขอไปกินก่อนครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้เจอกัน vlog หน้า อร่อย